สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้ขอนำเสนอคดีฆาตกรรมรอยนิ้วมือที่สามครับผมซึ่งคดีนี้นะครับอยู่ใน episode ที่หกสิบหกนะครับเป็นคดีฆาตกรรมที่เอาอีกแล้วครับผมดราม่าของโมริโคโกโร่นะครับคือถ้าทุกคนจำได้ตอนปีหนึ่งนะครับมันจะมีคดีหนึ่งเนาะที่เป็นคดีฆาตกรรมศิษย์เก่าของสมาชิกชมรมของโคโกโร่นะครับซึ่งตอนนั้นก็จะมีเพื่อนรักของโมริคนหนึ่งที่เขาเป็นตำรวจเหมือนกันเนาะแล้วก็ไปสังหารเพื่อนที่อยู่ในแก๊งที่ไม่ใช่ตำรวจอย่างนี้นะครับซึ่งในคดีนี้ผมโยงให้ว่ากลิ่นอายมันคล้ายกันครับคืออันนี้ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นรุ่นพี่คนสำคัญของโมริโคโกโร่เลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาเป็นตำรวจที่มีฝีมือซะด้วยแต่ทีนี้ก็กลายมาว่าต้องมามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นแต่ทีนี้นะครับคดีนี้นะต้องบอกว่ามันจะไม่เข้มข้นเท่ากับคดีก่อนหน้านี้ที่ว่าทางโมริเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนลากตัวคนร้ายออกมาเองเนาะแต่ในคดีนี้ก็คือว่าโคนันก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรตรงนั้นมากถึงเวลาก็ใช้นาฬิกายิงเข็มยาสลบให้โมริหลับแล้วก็ตัวเองก็เป็นคนไขคดีได้ตามปกติครับซึ่งเรื่องราวในตอนที่หกสิบหกนี้นะครับผมจะมีความเข้มข้นจะมีดราม่าอะไรของโมริโคโกโร่ให้เราได้พูดคุยกันบ้างนะครับก็ไปรับฟังกันได้เลยก่อนอื่นก็เปิดมาที่สำนักงานนักสืบโมรินะครับผมสามคนกำลังแบบว่ากินข้าวกันสบายใจเฉิดนะครับรันโมริแล้วก็โคนันซึ่งกำลังกินข้าวกันอยู่นะครับอยู่ๆก็มีเปิดประเด็นจากโมริโคโกโร่นะเพื่อนรุ่นพี่ของเขาคนนึงชื่อว่ารุ่นพี่เทราโอกะนะเป็นรุ่นพี่โมริสองปีนะครับเขาเนี่ยชวนไปปาร์ตี้บาร์บีคิวกันซึ่งการไปปาร์ตี้บาร์บีคิวตรงนี้นะครับผมก็คือไปพรุ่งนี้ช่วงกลางวันกลางวันก็จัดกันเลยแล้วคราวนี้นะครับก็จะมีการพูดถึงว่าคุณเทราโอกะคนนี้นะเขาเป็นตำรวจแล้วก็เพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นมาไม่นานเลยนะตอนนี้เป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนแผนกสี่แล้วซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยโคนันก็จะรู้นะครับว่าการทำงานของตำรวจแผนกสี่ตรงนี้มันคือการที่ตำรวจทำงานแบบแนวสายบู๊ด้วยนะครับเออพูดไปพูดมาก็ชวนให้สังเกตนะครับว่าอย่างสารวัตรเมงูเระเนี่ยเขาก็จะมีพกปืนตามสไตล์ตำรวจบ้างแต่เขาจะไม่ใช่สายบู๊ที่ไปปะทะกับคนร้ายขนาดนั้นคือในรายของสารวัตรเมงูเระอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีหน้าที่ตอบรับในส่วนของการสืบสวนเวลามีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นตามที่เราได้เห็นกันมาตามเนื้อเรื่องตรงนี้เนาะซึ่งโคนันเองก็ตื่นเต้นนะครับว่าโอ้รุ่นพี่ของคุณลุงนี่นะเขาเป็นตำรวจแผนกสี่ที่มีความสามารถในการบู๊แบบนี้อาจจะได้ฟังเรื่องราวสนุกๆจากคดีที่แบบมีความเข้มข้นมีการบู๊มีการต่อสู้กับคนร้ายอะไรแบบนี้บ้างก็ได้แล้วคราวนี้ก็ไม่ติดอะไรอยู่แล้วนะครับรันกับโคนันเองก็ไปด้วยซึ่งพอไปถึงบ้านของรุ่นพี่เทราโอกะนะครับก็เออไว้เป็นบ้านที่ก็อบอุ่นนะครับแล้วก็ได้เจอกับคุณภรรยาด้วยคุณภรรยาของรุ่นพี่เทราโอกะนะครับมีชื่อว่าคุณมิซาโกะครับผมเนี่ยก็ให้ดูเลยว่าโอ้รุ่นพี่เนี่ยเติบโตทางการงานดีมากเลยนะฮะมีรถอะไรเป็นของตัวเองแบบนี้ด้วยอ่ะซึ่งรถก็ดูเป็นรถที่ราคาแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันซึ่งตามบริบทการพูดคุยก็ดูลงตัวนะในแง่ที่ว่าคนที่มาปาร์ตี้บาร์บีคิวอ้าวก็มีแต่บ้านโมริโคโกโร่นี่หว่าอ่ะและทีนี้โมริในฐานะที่ว่าเป็นรุ่นน้องนะครับก็คุยกับรุ่นพี่เทราโอกะกันไป ส่วนโคนันกับรันนะครับก็เป็นผู้ติดตามมากับโมริโคโกโร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพูดคุยเล่นอะไรพวกนี้กับคุณมิซาโกะได้นะครับซึ่งก็แบ่งกลุ่มคุยกันอย่างชัดเจนแล้วทีนี้ก็จะมีข้อสังเกตให้ว่าขณะที่มีการปาร์ตี้กันนะครับโมริก็จะดื่มพอสมควรนะครับเอาแบบกรึมๆเล็กน้อยแต่ทีนี้ก็มีการถามรุ่นพี่นะครับว่าเอ้ารุ่นพี่ไม่ดื่มซะหน่อยเหรอครับอ่าเวลามีปาร์ตี้แบบนี้แล้วแม้จะเป็นกลางวันแสกๆนะครับแอลกอฮอล์ได้ก็จัดแอลกอฮอล์ซะหน่อยนึงกันนะรุ่นพี่นะซึ่งรุ่นพี่เขาบอกนะครับว่าอ่าตอนนี้ฉันว่าฉันไม่ดื่มดีกว่านะเพราะว่าถึงแม้จะเป็นวันหยุดก็ตามแต่อาจจะมีแบบถูกเรียกตัวไปทำคดีนู่นคดีนี่ก็ได้อ่าตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเผื่อตัวเอาไว้โมริโคโกโร่ก็เออฟังแล้วมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับถ้ารุ่นพี่จะเตรียมตัวแบบนี้ไว้เผื่อมีแบบว่าเฮ้ยใครติดต่อเหตุฉุกเฉินก็เข้าใจได้แล้วคราวนี้นะครับก็มีโทรศัพท์เข้ามาจริงๆครับผมคือตอนแรกก็แบบแอบกระซิบกระซิบคุยกันแต่แล้วก็มีเสียงตะคอกขึ้นมาว่าว่ายังไงนะได้งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้คือเป็นการเปลี่ยนโทนเสียงให้ดูแบบว่ามีความรีบในคดีนี้นิดนึงนะครับแล้วพอมีคดีอย่างนี้นะครับคุณเทราโอกะก็ต้องรีบออกไปโดยที่ว่าเล่าให้ฟังเล็กน้อยนะครับว่าพอดีตอนนี้ฉันได้รับการติดต่อจากเจ้ามัตสึยามะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มอันธพาลนะมันไปฆ่าคนผิดเข้าแล้วตอนนี้มันอยากให้ฉันไปหาหน่อยซึ่งไอคนนี้มันเป็นอันธพาลที่มันก็เคยคุยกับฉันอยู่ซึ่งไอคนนี้มันเป็นหนึ่งในกลุ่มอันธพาลนั่นแหละอ่าซึ่งตัวนี้เราเข้าใจได้นะครับว่าตำรวจอย่างคุณเทราโอกะที่อย่างที่โคนันเข้าใจว่าเป็นสายบูอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปมีเรื่องกับพวกอันธพาลไปมีเรื่องกับผู้มีอิทธิพลอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมครับซึ่งไอ้มัตสึยามะที่มันเป็นหัวหน้ากลุ่มอันธพาลเนี่ยนะครับมันเคยมาปรึกษาคุณเทราโอกะนะว่าอยากจะถอนตัวจากวงการซะหน่อยนึงอ่ะแล้วตรงนี้นะครับมีคดีฆ่าคนตายมันก็อยากจะแบบคุยแล้วก็มอบตัวหรือเปล่าอ่ะทีนี้ก็ขอให้คุณเทราโอกะเนี่ยไปคนเดียวแล้วไปคนเดียวโดยที่เขาก็จะไม่เอาปืนไปด้วยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็ถามว่าเชื่อใจเหรอครับรุ่นพี่ครับไปคนเดียวแบบนี้แล้วก็ไม่เอาปืนไปด้วยซึ่งตัวนี้นะครับก็เลยเหมือนกับเป็นตัวกระตุ้นว่าโมริโคโกโร่นั้นเขาจะไปด้วยครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะไปแล้วรุ่นพี่ก็กะว่าไม่ให้ไปมันบอกฉันแล้วว่าให้ฉันไปคนเดียวโมริโคโกโร่ก็บอกว่าได้ครับผมไม่ไปกับรุ่นพี่แต่ผมจะแจ้งสารวัตรเมงุเระให้ทราบไว้ซึ่งแน่นอนว่าคุณเทราโอกะเขาก็รู้จักสารวัตรเมงุเระอยู่แล้วครับผมวงการตำรวจของเมืองเบกะเหมือนกันอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยพอบอกว่าโอเคถ้านายจะแจ้งสารวัตรแล้วก็ไปกับฉันก็แล้วกันนะ <laughs> ยอมก็ได้นะประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไปเอาเสื้อนอกนิดนึงก็แล้วกันนะครับเสื้อนอกก็คือแบบแนวเสื้อแจ็คเก็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งเขาเนี่ยไปเอาเสื้อแล้วก็ทำไมมันนานจังว่าเสร็จปุ๊บก็ลงมาครับผมซึ่งถือว่าไปเอาเสื้อและนานกว่าปกตินะเนี่ยสถานที่นัดหมายนะครับคือเป็นโกดังหมายเลขสิบสามที่บริเวณท่าเรือแล้วคราวนี้ก็ไปกันสองคนโดยที่ว่าขึ้นรถไปกันแล้วจังหวะที่ขึ้นรถตรงนี้โคนันก็จะได้ยินเสียงแปลกๆนิดนึงจังหวะที่เท้าก้าวขึ้นรถมันมีเสียงดังแก้งขึ้นมาซึ่งโคนันคาดว่าน่าจะเป็นปืนนั่นแหละเนาะแล้วคราวนี้ก็เลยบอกเลยนะครับว่าพี่รันครับเดี๋ยวพวกเราไปกันด้วยดีกว่าขึ้นแท็กซี่ตามคุณพ่อไปนะครับโมริเนี่ยเขารออยู่ข้างนอกแล้วรุ่นพี่เข้าไปในโกดังนะครับเข้าไปไม่นานปุ๊บเนี่ยเอออ้าวไอโคนันกับรันมันมาทำไมวะเนี่ยซึ่งก็เป็นห่วงไงนะครับก็เลยตามมาซึ่งตัวนี้ก็โอเคงั้นรออยู่ข้างนอกห้ามยุ่งกับคดีนี้เด็ดขาดนะดูเฉยๆแล้วหลังจากที่คุยกันตรงนี้นะครับก็ได้ยินเสียงปืนดังปั้งขึ้นมาครับจังหวะนั้นโมริโคโกโร่ก็ตกใจแบบเบอร์แรงเหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ยรุ่นพี่ไม่ได้เอาปืนมาแล้วทำไมมีเสียงปืนแบบนี้หรือว่ามันมีการลอบทำร้ายกันซึ่งตรงนี้นะครับเข้าไปดูข้างในโกดังก็จะพบว่า ไอ้มัตสึยามะคนนั้นนะครับถูกปืนยิงคาอกตายไปแล้วแต่ลักษณะการยิงตรงนั้นเนี่ยก็สังเกตได้ว่าปืนอยู่ในมือของมัตสึยามะนะครับแล้วตรงเนี้ยรุ่นพี่ก็จะบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่มีการยื้อแย่งปืนกันแล้วก็ไอ้ปืนมันลั่นไปโดนหน้าอกของเขาพอดีครับเขาก็เลยตายไปเหตุการณ์ก็คือว่ามีการทะเลาะกันเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่ามัตสึยามะเนี่ยจะคุยกันเรื่องที่ว่าเขาไปฆ่าคนเมื่อคืนนี่แหละแล้วตรงเนี้ยคุณเทราโอกะเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแล้วนะแต่ว่าเกิดเหตุทะเลาะกันขึ้นตรงนี้นะครับแล้วประชิดตัวกันไปประชิดตัวกันมาก็ปืนลั่นครับผมซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการตามตำรวจเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแหละครับแล้วสารวัตรเมงูเระที่เข้ามาดูแลคดีตรงนี้นะครับก็ได้คุยกับโมริโดยที่ว่าโมริเองนะครับเขาก็มีการยืนยันให้นะว่ารุ่นพี่ไม่ได้เอาปืนมาจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นการยื้อแย่งปืนกันที่บ่งบอกได้ว่าคดีเนี้ยมันคืออุบัติเหตุนะซึ่งก็ไม่มีหลักฐานอยู่แล้วนะครับว่าคุณเทราโอกะเนี่ยเขาเป็นคนลงมือฆ่าแล้วก็จัดฉากหรือเปล่าคือตรงเนี้ยผมเข้าใจมุมโมริที่ว่าเขาพยายามเข้าข้างรุ่นพี่เพราะเขาเชื่อใจรุ่นพี่ใช่ไหมซึ่งรุ่นพี่เองก็ยืนยันแบบนั้นแล้วไงโมริเองก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องสงสัยนะแล้วคราวนี้ก็มีการสืบย้อนไปเกี่ยวกับเรื่องคุณมัตสึยามะนะครับมัตสึยามะเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลจริงๆแล้วก็ไปมีเรื่องแทงกันตายเมื่อประมาณสองทุ่มคืนที่แล้วจริงๆนะครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สืบไปต่อว่าเป็นคดีที่ฆ่ากันตายที่มันข้องเกี่ยวกับเรื่องของหนี้พนันนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับคำให้การที่คุณเทราโอกะมีการบอกกับโมริไว้ตอนต้นนะครับโดยตรงนี้แยกมาคุยแล้วนะครับส่วนคุณเทราโอกะก็ยังอยู่ในกระบวนการของการสอบสวนนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อไปซึ่งเรื่องมาถึงหูโมริเนี่ยก็ได้รู้จากสารวัตรเมงูเระนะครับว่าโทษที่จะได้รับเนี่ยก็คงไม่หนักเท่าไหร่แต่ก็น่าจะโดนตัดเงินเดือนหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะเออเพราะว่าเหมือนเป็นข้าราชการตำรวจนะครับแล้วก็ไปเหมือนกับว่ามีเหตุประมาททำให้คนร้ายถึงแก่ความตายยังไงก็ตามคดีมันยังตีความได้ว่าเป็นการพลาดทำปืนลั่นใส่คนร้ายนะครับเออซึ่งตรงนี้ที่จริงมันก็เหตุสุดวิสัยเนาะแต่ก็ยังมีโทษของคุณเทราโอกะที่เกิดขึ้นได้ตรงนี้แหละแล้วตรงนี้แหละสิ่งที่จะเป็นกุญแจในการที่จะบอกว่าคดีนี้มันไม่ใช่คดีที่เป็นอุบัติเหตุก็คือการที่สารวัตรเมงูเระเขาพูดว่าปืนที่มีการพบตรงนั้นน่ะมันเป็นปืนที่มีรอยนิ้วมือสามคนครับซึ่งสามคนได้ไงวะคนแรกเนี่ยเข้าใจนะครับว่าเนี่ยภาพคดีมันก็คือว่าพอเข้าไปในโกดังแล้วตอนนั้นรุ่นพี่ไม่ได้เอาปืนไปใช่ไหมปืนนี้ก็เป็นปืนของมัตสึยามะแล้วมีรอยนิ้วมือของมัตสึยามะ get อันนี้โอเคไม่ติดแล้วรอยนิ้วมือต่อมาเป็นรอยนิ้วมือของรุ่นพี่เทราโอกะซึ่งเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากที่จะแย่งปืนกันตรงนั้นไม่แปลกเหมือนกันหรือเปล่าตรงนี้ที่จะมีรอยนิ้วมือของรุ่นพี่เทราโอกะนะอ่ะทีนี้เจ้าปัญหาเลยรอยนิ้วมือที่สามรอยนิ้วมือใครช่วยชี้แจงหน่อยสิซึ่งตรงนี้นะครับสารวัตรเมงูเระบอกว่าลองไปสืบลองไปค้นมาแล้วปรากฏว่าไม่พบการระบุตัวได้นะครับว่าเป็นรอยนิ้วมือของใครกันแน่ที่ไปสืบดูเลยก็คือแบบรอยนิ้วมือของพวกลูกน้องของมัตสึยามะหรือเปล่าไม่ใช่รอยนิ้วมือของคนขายปืนหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับซึ่งตัวนี้แหละมันก็เลยงงว่ารอยนิ้วมือของใครของใครของใครกันนอโคนันก็นึกย้อนเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนที่คุณเทราโอกะจะออกจากบ้านเข้าไปตอนนั้นนะครับซึ่งตอนนี้พอจะรู้แล้วว่ารอยนิ้วมือที่สามมันเป็นรอยนิ้วมือของใครแล้วก็เอาเลยครับผมเอโดงาวะโคนันการละครนะครับโทรตามทุกคนเลยครับผมโทรตามโมริโทรตามลุงโคโกโร่นะปลอมเสียงของสารวัตรเมงูเระนะครับผมติดต่อคุณเทราโอกะด้วยว่าเดี๋ยวจะไปที่บ้านคุณนะจะไปมีการไขคดีโดยใช้เสียงของแต่ละคนแต่ละคนตามอีกคนนึงมานะครับอ่ะตรงนี้ก็เรียกว่าสามารถนำทุกคนมารวมกันที่บ้านหลังนี้ได้ ซึ่งแน่นอนครับผมพอมาถึงบ้านหลังนี้ก็จะมีช่วงที่ว่าโคนันเนี่ยเขาถูกพาไปที่ชั้นสองนะครับเป็นเพราะว่าเขาจะคุยเรื่องคดีกันเด็กไม่ควรฟังนะครับแล้วคุณมิซาโกะเนี่ยก็จะพาโคนันคุงขึ้นไปชั้นสองไปดูทีวีอ่าและทีนี้ก็มีการนำขนมนำน้ำมาให้แล้วโคนันเองก็จะมีจังหวะในขณะที่คุณมิซาโกะเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับลงไปฟังพวกแบบสามีคุยกับพวกคุณตำรวจเนาะแล้วโคนันก็แอบมีไปห้องของคุณเทราโอกะด้วยนะครับไปเห็นว่ามันมีชุดของวิดีโอเทปนะครับ <laughs> ยุคเก่าชิบเป่งนะวิดีโอเทปสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับผมซึ่งเนี่ยไปดูแบบกล่องวิดีโอเลยนะครับแน่นอนว่ากล่องวิดีโอมันก็ใส่วิดีโอนู่นนี่แล้วโคนันก็ตาดีตาดีไปเลยครับผมเห็นว่ามีช่องวิดีโอช่องนึงมันดูว่างๆหรือเปล่านะแล้วไอ้กล่องใส่วิดีโออันนั้นมันไปอยู่ไหนวะแล้วโคนันก็เห็นว่าในถังขยะเนี่ยมีกล่องวิดีโอกล่องนึงเปิดดูปุ๊บนะครับก็ปรากฏว่าเหมือนมีรอยน้ำมันแบบเป็นรอยน้ำมันหล่อลื่นที่อาจจะเอาไว้ดูแลปืนอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งตัวนี้นะครับโคนันก็โอเคอันนี้หลักฐานรวบรวมได้ครบแล้วแล้วก่อนที่คุณลุงก่อนที่สารวัตรเมงูเร่ก่อนที่คุณเทราโอกะจะตีกันไปมากกว่านี้ว่าใครเป็นคนตามใครมากันแน่ก็รีบลงไปใช้เข็มยาสลบยิงใส่นักสืบโมริชัวเขาให้ซึ่งยิงเสร็จแล้วนะครับผมก็เอาเรื่องที่เถียงกันเนี่ยกดลงชักโครกให้หมดเลยครับผมด้วยคำพูดที่ว่าไม่ต้องสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆกันแล้วครับขณะนี้ผมจะเฉลยคดีให้กับทุกคนได้รับทราบแล้วคดีนี้มันไม่ใช่คดีอุบัติเหตุอย่างที่รุ่นพี่มีการบอกไว้แต่เป็นคดีที่เกิดจากการฆาตกรรมครับรุ่นพี่นั้นวางแผนที่จะฆาตกรรมมัตสึยามะแล้วก็ทำให้เป็นเหมือนอุบัติเหตุในการที่หนึ่งตอนที่รุ่นพี่ไปเจอเขารุ่นพี่ทำทีเหมือนกับว่าไม่ได้พกปืนไปแล้วตอนนั้นนะรุ่นพี่อัดเขาให้หมดสติแล้วก็จัดฉากด้วยการที่ว่าเอาปืนไปใส่มือของมัตสึยามะแล้วก็จับเหนี่ยวไกยิงไปที่หน้าอกซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างโกดังช่วงที่พวกโมริอยู่ข้างนอกและอันที่สองก็คือตอนที่จัดปาร์ตี้กันรุ่นพี่ไม่ดื่มเบียร์เลยแม้แต่นิดเดียวเป็นเพราะว่าเออก็มีเหตุผลอยู่กับการที่ว่าอาจจะมีคดีติดต่อเข้ามาให้รุ่นพี่ไปทำแบบฉุกเฉินก็ได้อ่ะก็เลยแบบเตรียมการไว้ไม่ให้เมาแต่ขณะนั้นน่ะมันมีอีกช็อตหนึ่งด้วยก็คือรุ่นพี่เนี่ยดูแล้วจะกังวลเวลามากเลยไม่ใช่เหรอครับรุ่นพี่กังวลเวลาเรื่องอะไรกังวลเพราะว่ารู้ไงว่าช่วงเที่ยงเนี่ยมัตสึยามะมันจะโทรมาหารุ่นพี่รุ่นพี่ก็เลยมีการพกมือถือเอาไว้อ่ะตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะครับที่คุณเทราโอกะเขาก็บอกว่าปกติฉันก็พกมือถือตลอดอยู่แล้วนะแล้วก็ถามสวนไปเลยนะครับว่าอ้าวแล้วตอนนี้รุ่นพี่พกโทรศัพท์อยู่หรือไม่ครับแล้วรุ่นพี่ก็จะบอกว่าตอนนี้โทรศัพท์อยู่บนห้องอ่ะก็ไหนบอกพกตลอดเวลาไงอันนี้ไม่เห็นพกเลยอันนี้เป็นการถามจี้เล็กๆน้อยๆเพื่อให้รุ่นพี่เสียอาการซึ่งตัวนี้มันโยงไปได้ว่าเน้นย้ำว่ายังไงก็ตามรุ่นพี่ตอนนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องพกมือถือไว้เพื่อรอให้มัตสึยามะติดต่อมาแล้วตอนที่มีการติดต่อมาและพูดคุยกันตอนนั้นเนี่ยตอนแรกรุ่นพี่พูดด้วยเสียงเบาๆมากเลยนะแล้วจากนั้นก็มีการตะเบงเสียงว่าว่าไงเนาะเรื่องมาเป็นอย่างนั้นเหรอได้งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปซึ่งอีคำว่าเดี๋ยวจะรีบไปตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับไหนบอกว่ารีบไงแล้วตอนนั้นเนี่ยยังมีเวลาเล่าเรื่องให้โมริฟังเป็นเรื่องเป็นราวคือมันจะชิลเกินไปหรือเปล่าถ้ามันฉุกเฉินจริงควรจะรีบไปเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีซีนที่ว่าเล่าให้ฟังเลยเนี่ยว่าไอ้มัตสึยามะคนนั้นมันไปฆ่านักพนันตายนะและเดี๋ยวตัวเองก็ต้องรีบไปแล้วก็เล่าเป็นรายละเอียดซะโมริโคโกโร่ก็รู้เรื่องทุกอย่างเลยนะจนกระทั่งขอตามไปด้วยซึ่งการที่โมริโคโกโร่ขอตามไปด้วยตรงนี้ก็น่าสนใจนะคือ ทางคุณเทราโอกะเขารู้อยู่แล้วครับว่าโมริเนี่ยจะต้องขอไปด้วยแล้วอาจจะมีการแบบว่าเล่นตุกติกนิดนึงเพื่อไม่ให้โมริไปแต่ด้วยการที่แบบรู้ใจรุ่นน้องและสุดท้ายก็คือยอมให้ไปตามแผนแล้วอันเนี้ยโมริก็อีกแล้วครับผมถูกใช้เป็นพยานยืนยันว่าเขาไม่ได้พกปืนไปโดยได้มารู้ด้วยนะครับว่าตอนที่พูดเบาๆตอนนั้นกับมัตสึยามะเนี่ยเป็นการพูดจริงแต่ทีนี้ไอตอนที่มีการตะโกนแล้วก็ขึ้นเสียงว่าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้อันนั้นคือการเล่นละครครับเพื่อให้โมริเนี่ยสงสัยแล้วก็ถามเพื่อที่จะขอไปด้วยนี่แหละทุกอย่างแบบเข้าล็อกเป๊ะเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วตอนที่เทราโอกะเขาขึ้นไปเอาเสื้อนอกที่เขาบอกเนี่ยครับมันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรใช่ไหมตอนนั้นนะครับเทราโอกะเขาอ้างว่าเขาไปหากุญแจรถนานไปนิดนึงอ่ะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยการไปเอาเสื้อนอกการหากุญแจรถอันนี้ปัดทิ้งไปนะครับไม่จริงสิ่งที่เขาทำแล้วมันใช้เวลาก็คือการที่เขาไปเอาปืนที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นมาแล้วก็เอาปืนติดไว้ที่ข้อเท้าและขึ้นรถไปแล้วก็เอาปืนอันนั้นน่ะไปใช้ในการสังหารมัตสึยามะตามรูปคดีที่มันเกิดขึ้นนี้นี่เองครับซึ่งตอนที่เขาขึ้นไปเอาซึ่งตอนที่เขาขึ้นไปแล้วก็มันใช้เวลาตอนนั้นนะโคนันก็ดันไปสังเกตเห็นนะครับว่าคุณมิซาโกะเนี่ยดูมีท่าทีกังวลอะไรแปลกๆซึ่งการกังวลตรงนี้มันมีสอง layer นะครับ layer ที่หนึ่งคือการกังวลที่ว่าเขาไปหาคนที่เป็นหัวหน้าอันธพาลโดยที่ไม่พกปืนไปแบบนี้คุณมิซาโกะที่เป็นภรรยาก็เลยทำสีหน้าห่วงแบบนั้นหรือแต่ความเป็นจริงมันมี layer สองอยู่ครับผมชั้นนี้เป็นชั้นความจริงครับที่เป็นการเฉลยว่าคุณมิซาโกะนะครับเขารู้เรื่องปืนที่ถูกซ่อนไว้ในกล่องวิดีโอที่โคนันไปเจอเมื่อกี้นะครับคือเขารู้ว่าซ่อนปืนอะไรบางอย่างไว้แบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่เคยกล้าถามคุณเทราโอกะเลยนะก็คือเป็นห่วงมาตลอดว่าปืนนั้นอ่ะมันจะมีส่วนอะไรที่ทำให้คุณเทราโอกะเข้าไปพัวพันกับคดีร้ายแรงหรือเปล่าซึ่งคุณนายห่วงตรงนี้นะครับแล้วถามว่าประเด็นตรงนี้มันคืออะไรประเด็นก็คือว่ารอยนิ้วมือที่สามจำได้ไหมครับสรุปว่าเป็นรอยนิ้วมือของคุณมิซาโกะครับที่เจอปืนตอนนั้นแล้วก็มีการแบบหยิบจับออกมาแล้วก็เนี่ยมีแสดงความเป็นห่วงหลังจากที่เจอปืนนี้แล้วก็ไม่เคยถามสามีมาตลอดนะครับโดยพอรอยนิ้วมือของคุณมิซาโกะกลายเป็นหลักฐานในการมัดว่าคุณเทราโอกะเนี่ยเป็นคนที่ทำการฆาตกรรมแบบนั้นจริงๆคือตรงนี้ให้ทุกคนนึกภาพงี้ครับว่าตอนที่คุณเทราโอกะเข้าไปเนี่ยเขาไปโดยไม่มีปืนถูกปะแต่กลายเป็นว่าเขาเอาปืนไปซึ่งอีปืนนั่นนะครับเขาบอกว่ามันเป็นปืนที่มีการเอามาจากมัตสึยามะเอาไว้มาอยู่กับตัวครับมันก็เลยเป็นคำตอบไงว่าปืนที่มีการพบในที่เกิดเหตุไม่มีการโยงมาว่าคุณเทราโอกะเป็นเจ้าของหรือไม่อะไรยังไงแล้วสรุปได้ว่าเป็นอุบัติเหตุเป็นเพราะว่าปืนนั้นมันเป็นปืนของมัตสึยามะอยู่แล้วแล้วก็มีการยื้อยุดกันจนปืนลั่นอะไรเงี้ยนะซึ่งการที่ว่าปืนดั้งเดิมเจ้าของเป็นมัตสึยามะอย่างนั้นแล้วมีรอยนิ้วมือของคุณมิซาโกะนะครับมันก็เป็นตัวบ่งบอกนั่นแหละว่าปืนนั้นอยู่ในบ้านหลังนี้และปืนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็ถูกนำไปใช้จนได้ซึ่งเทราโอกะก็ดิ้นไม่หลุดเลยครับผมก็บอกว่าปืนนั้นนะฉันก็ปืนนั้นของมัตสึยามะเนี่ยฉันก็เอามาไว้กับตัวเพื่อที่วันหนึ่งมันอาจจะได้ใช้ประโยชน์อะไรบางอย่างซึ่งก็นี่แหละเอามาใช้ในการอำพรางเพื่อที่จะฆ่าปิดปากมัตสึยามะคนนั้นนั่นเองครับซึ่งแรงจูงใจก็ต้องมีการถามเพิ่มเติมนะครับว่าแล้วทำไมต้องฆ่ามัตสึยามะคนนั้นด้วยซึ่งอันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตของเทราโอกะนะครับไอ้สองคนเนี้ยคุณมัตสึยามะกับคุณเทราโอกะเขามีดีลกันนะครับคือด้วยการที่ว่าเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมีเรื่องของหนี้พนันมีเรื่องของการเข้าไปข้องเกี่ยวกับพวกสถานที่ผิดกฎหมาย เขาก็จะมีการดีลกับคุณเทราโอกะว่าเดี๋ยวผมจะให้ค่าตอบแทนคุณนะแล้วคุณน่ะมีการส่งข่าวตำรวจให้ผมหน่อยอ่าซึ่งตัวนี้นะครับเทราโอกะก็ดันรับเงินซะด้วยซึ่งเป็นการรับเงินที่ผิดอยู่แล้วนะครับอย่างนี้นะตัวเองเป็นตำรวจแล้วเหมือนเป็น spy เอาเรื่องของตำรวจที่จะบุกจับที่นี่แบบตั้งด่านตรวจที่โน่นมาบอกกับมัตสึยามะอย่างเงี้ยนะครับก็ผิดเต็มๆแล้วก็รับเงินส่วนนี้มาเรื่อยๆซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขารับเงินมาเรื่อยๆจนมันชินชาจนมันถอนตัวไม่ขึ้นจนเมื่อคืนก่อนนี่แหละครับช่วงสองทุ่มที่มัตสึยามะเขาฆ่าคนเนี่ยมันเรื่องจริงอยู่แล้วเขาก็เลยโทรมาปรึกษากับคุณเทราโอกะว่าฉันจะหนีออกนอกประเทศเตรียมเงินให้ฉันด่วนๆถ้าเกิดว่าไม่เตรียมเงินให้ฉันแล้วก็ฉันจะเอาเรื่องที่ฉันยัดเงินตำรวจอย่างแกและแกก็ช่วยคนทำผิดกฎหมายอย่างเงี้ยไปแฉให้หมดเลยนะเออซึ่งบอกอย่างนี้ไปปุ๊บเทราโอกะก็ไม่มีทางเลือกนะครับคือแบบถลำลึกมาเกินแล้วไงเขาก็เลยตัดสินใจว่าวิธีการเดียวที่จะรอดได้ก็คือฆ่ามัตสึยามะนั้นทิ้งไปเลยซึ่งด้วยเวลาก็ต้องใช้การเตรียมตัวนะครับก็เลยแบบตามที่คุณมิซาโกะเคยบอกไงว่าเออสามีก็ชวนปุบปับเหมือนกันนั่นแหละครับคืนที่เขาวางแผนเขาก็นัดโมริโคโกโร่มาที่งานปาร์ตี้แล้วก็มีการนัดกับมัตสึยามะด้วยว่าเที่ยงเนี่ยเองโทรมานะแล้วก็โทรมาตามเวลาจริงๆครับและหลังจากนั้นก็เล่นละครเล่นวิธีการตามที่โมริโคโกโร่ได้มีการเฉลยคดีไว้ทั้งหมดแล้วตรงนี้ก็เป็นอันว่าคุณเทราโอกะนั้นถูกจับไปนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้รู้เนาะภรรยาของเขาก็รักสามีของเขาแหละแล้วก็เป็นห่วงมาตลอดและสุดท้ายผลลัพธ์มันกลายเป็นแบบนี้คุณมิซาโกะก็ร้องไห้ใหญ่โตเลยนะครับหลังจากที่คุณเทราโอกะถูกจับไปนะแล้วพอคดีทุกอย่างจบลงนะครับโมริก็มานั่งเซ็งนะครับแน่นอนว่าคดีที่มันเกิดขึ้นที่คนที่ตัวเองสนิทนับถืออย่างเงี้ยอย่างรุ่นพี่เทราโอกะเขาไปเป็นคนร้ายฆ่าคนตายโมริก็จะบอกว่าเออ เวลาเปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยนเหมือนกันเนาะอ่ะแต่ทีนี้รันก็มีคำพูดปลอบใจให้กับคุณพ่อด้วยนะครับบอกว่าเนี่ยตอนที่คุณเทราโอกะถูกจับไปเนี่ยคุณพ่อจำไม่ได้เหรอเขาชื่นชมคุณพ่อมากเลยนะว่าคุณพ่อเนี่ยออกจากตำรวจมาแล้วก็กลายมาเป็นนักสืบที่สง่างามมากๆคือเขาก็เป็นตำรวจแล้วเขาก็ก่อคดีแล้วแล้วคุณพ่อก็สามารถแสดงฝีมือในการจับกุมตัวเขาได้คือก็กลายเป็นความภูมิใจซะอย่างนั้นนะครับว่าคุณเทราโอกะก็ภูมิใจในตัวรุ่นน้องที่ชื่อโมริโคโกโร่คนนี้อ่ะโมริก็คงแบบสบายใจขึ้นมานิดนึงนะครับหลังจากนั้นปุ๊บอีตอนจบตรงเนี้ยแหมกำลังแบบดราม่ากันเลยนะครับว่ารุ่นพี่ที่ฉันเคารพเนี่ยถูกจับเข้าคุกไปเพราะว่าฉันเป็นคนเฉลยตัวเขาเองอย่างงี้นะแล้วตรงเนี้ยซีนมันก็พลิกมาเป็นความฮาเลยนะครับที่โคนันบอกว่าอืมคุณเทราโอกะเนี่ยนะเขาเก็บปืนไว้ในกล่องวิดีโอแบบนั้นแล้วคุณลุงเนี่ยคงไม่ได้เก็บของอะไรที่มันไม่ดีไว้ในกล่องวิดีโอใช่ไหมครับซึ่งโคนันก็ไปเอากล่องวิดีโอที่อยู่ในสำนักงานนักสืบโมริมานะครับเสร็จปุ๊บเจอกล่องที่แบบอันนี้เป็นการจั่วเทพมากๆนะครับผมโคนันได้กล่องของดีมาเลยครับโมริก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนห้ามเปิดนะแล้วโคนันเปิดมาดูปุ๊บอุ๊ยอุ๊ยจะโอ้ชิบหายแล้ว <laughs> นะครับซึ่งอ่าเป็นอะไรกันหนอแล้วทีนี้มันมีภาพกระเด็นหลุดออกมาครับผมเป็นรูปถ่ายที่โมรินั้นน่าจะไปเที่ยวเล้าครับผมแล้วก็ถ่ายรูปกับพวกสาว bunny girl ถ่ายรูปกับพวกเด็กนั่ง drink อะไรแบบนี้นะครับเออก็เป็นแบบนั้นไปซึ่งรันเองก็โมโหคุณพ่อเลยกะว่าจะใช้คาราเต้เชือดคุณพ่อซะหน่อยในขณะเดียวกันโมริโคโกโร่ก็กะว่าจะเชือดโคนันเหมือนกันฉันอุตส่าห์เก็บของฉันดีๆและแกคุ้ยออกมาทำไมวะเนี่ยนะเออก็เป็นความฮาเฮส่งท้ายของ episode นี้กันไปนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคดีฆาตกรรมรอยนิ้วมือที่สามที่เอาคนใกล้ตัวของโมริโคโกโร่มาเล่นนะครับว่าเขาเป็นตำรวจแท้ๆเนาะแต่ว่าดันไปก่อคดีแบบนี้ซึ่ง ก็เป็นการโดนข่มขู่ในความเป็นจริงที่ว่าเขาเนี่ยดันไปรับเงินผิดกฎหมายนะครับไปช่วยอันธพาลแล้วก็รับเงินใต้โต๊ะมาแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่แย่มากๆสำหรับตำรวจคนหนึ่งจะทำได้ครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรมีความคิดเห็นอะไรยังไงอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ